สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม MAYU799 ทำนายทายทักนะ คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีเราจะมาดูสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะ สถานการณ์รอบๆตัวนะงานเงินความรักสุขภาพนะคะ แต่ถ้าเรื่องความรักจะเน้นให้ต่างหาก แล้วก็จะทำคลิปให้ต่างหากในหมวดหัวข้อที่ 2 ที่ 3 นะคะ ไปดูได้นะ คราวนี้เราจะมาดูชาวสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ย นะเกิดวันที่ระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 15 กันยายนราศีนี้จะเป็นธาตุไฟ คุณจะดูแบบลัคนา คุณจะดูแบบราศีดูได้นะคะแม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือน สิงหาคมคุณก็ยึดชาวสิงห์ได้เลย นะเรามาดูซิว่าดวงชะตาในครึ่งปีหลังเนี่ย เราจะมาดูในรูปแบบของ 12 เรือนนะคะ สถานการณ์รอบๆตัวหมุดบริวารด้วยส่วนหนึ่งนะ ชาวสิงห์รู้สึกช่วงนี้นะ อะไรมันก็เหนื่อยไปซะหมด มันท้อแท้จิตใจนะมันเหมือนกับว่าทำอะไรมันก็ผิดหวังมันล้มเหลวสิ่งที่ตัวเองวางแผนไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตาม นะคะ ไอ้ชาวสิงห์อ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจทำอย่างจริงๆจังๆนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจถึงแม้จะเป็นคนที่พูดจาโผงผางหน่อยนะ แต่ก็มีความจริงใจหรือทำงานด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์ รักเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องเนี่ยออกรับแทนดีนัก ประมาณนั้นนะชาวสิงห์เนี่ย ในสถานการณ์ ของบุตรบริวารบริวารดีมากลูกหลานก็ดีนะคะ บางท่านได้มีโอกาส ได้ไปทำงานถึงต่างประเทศนะคะ หรือ อาจเป็นในลักษณะของ ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นนะในลักษณะของบริวาร นะคะ ไม่ได้สร้างปัญหาหรือไม่ได้ทำให้เดือดร้อนว่างั้นเถอะ นะหรือคุณอาจจะได้รับมรดกก็ได้นะหรืออาจจะเป็นลักษณะของ เรื่องสังหาอสังหาก็ได้นะคะชาวสิงห์เนี่ย นะคะเพราะว่าต่อไปนะคุณจะมีโอกาสดี บอกได้เลยนะคุณจะดีขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้ชะตาชีวิตของคุณเหมือนกับว่าทำอะไรไม่สำเร็จอะนะคะ มันเหมือนกับท้อแท้แต่สิ่งที่คุณตั้งใจไว้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงปลายปีนะ ช่วงนี้อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ คุณจะได้รับเขาเรียกว่าไง คุณจะได้รับการมอบหมายถ้าคนทำงานเกี่ยวกับรับเหมาหรืองานธุรกิจกิจการส่วนตัวออเดอร์ใหญ่จะเข้ามานะคะจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีงานใหญ่เข้าจากดวงอุปถัมภ์นี่แหละ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องหน้าที่การงานหรือได้รับงานใหญ่ จากคนที่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนี่แหละ นะ เป็นอย่างนั้นนะชาวสิงห์เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะ สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า นะคะ ถ้ามองในลักษณะของ การงานไปเลยก็แล้วกันนะคะการงาน มีอะไรต้องทำมากมายก่ายกองบางทีสิ่งที่วางแผนไว้ก็อย่างที่บอกอ่ะมันบางทีมันก็เป็นไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจ แต่คุณอดรออีกสักนิดนึงเนี่ยไปปลายปีเนี่ยหรืออีก 2-3 เดือนที่จะสิ้นปีเนี่ยมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคนหางานได้งาน คุณจะเริ่มต้นงานใหม่ที่ดี นะบางท่านหางานใหม่หรือลงทุนกิจการใหม่ๆนี่จะดีมากเลยต่อไปนะคะอดทนไว้อีกนิดหนึ่งเดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่องงานเรื่องกิจการการค้าก็เหมือนกันคุณจะเริ่มต้นอะไรที่ดีบางท่านเริ่มไปสตาร์ทงานเริ่ม ไป รับงานที่รับมาน่ะงานเหมางานประมูลงานอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะดีคุณจะได้เงินจากตรงนี้นะคะ ในเรื่องของงานนะชาวสิงห์เนี่ยอย่าเพิ่งท้อถอยนะมันไปทำบุญนะแผ่เมตตาไปเลยเติมพลังบุญให้กับตัวเองด้วยนะคะ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับมอบหมายงานมีงานใหญ่เข้ามา ในช่วงระยะ 2-3 เดือนที่จะสิ้นปีเนี่ยนะ คุณมีโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งท้อนะคะ ธุรกิจการงานก็จะเริ่มดีขึ้น บางท่านเริ่มไปรับงานใหม่ๆอย่างที่บอกอะบริวารก็ดี นะคะ แต่พลังชีวิตของคุณคุณอาจจะ รู้สึกผิดหวังรู้สึกทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จแต่มันจะสำเร็จต่อไปมันจะดีนะคะ การเงินก็เหมือนกันบางท่านอาจจะ ใช้เงินในลักษณะของแบบหมุนเวียนน่ะ บางท่านชอบทำบุญนะบางที ไปในลักษณะของ ทำบุญการกุศลเยอะ <laughs> แล้วก็ไปทำในลักษณะของ ใช้เงินไปในลักษณะของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ ชอบทำบุญชอบทำ อะไรพวกนี้นะคะ มันก็เลยยังมีเรื่อง ปัญหาหนักใจอยู่เงินที่หมุนอยู่อะเงินที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยนะเรื่องโชคลาภก็อย่าไปคิดนะมาแล้วแต่บุญวาสนาของคนนะบอกได้เลย แต่เงินที่คุณอาจจะไปบนนะ หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคุณมีโอกาสได้นะ แต่ต้องสู้หน่อยนะก็อย่างที่บอกอีก 2-3 เดือนที่จะสิ้นปีนะมีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนของชาวสิงห์นะคะแต่ระยะนี้คุณอาจจะยังเหนื่อยยังท้อแท้ นะคะ ประมาณนั้นสิ่งที่ตั้งใจไม่สมหวังต่อไปคุณจะสมหวังอีก 2-3 เดือนที่จะสิ้นปีนะ นะคะ มันเลยเดือนเกิดคุณไปว่างั้นเถอะเลยเดือนเกิดนี่ไปนะ จะเริ่มดีขึ้นนะ นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณจะไปติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินติดต่อธนาคารยื่นกู้เจ้าหนี้ลูกหนี้จะดีขึ้นนะรวมทั้งโชคอะนะคะ หรือปัญหาอีลุงตุงนางเรื่องเงินเงินทองทองมันจะคลี่คลายไป นะคะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ไปบนเรื่องเงินนะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าคุณเป็นคนที่ ชอบทำบุญด้วยส่วนใหญ่ทำการกุศลโน่นนี่นั่นเงินนะ เรื่อง บนบานเนี่ยเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่างั้นเถอะนะคะชาวสิงห์เนี่ย นะคะเลยเดือนเกิดของคุณไปจะมีอะไรดีๆนะคะบอกได้เลยชาวสิงห์นี้แน่นอน นะแม้กระทั่งเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ทีนี้เรามามองเรื่องความรักความรักของคุณมีโอกาสเริ่มต้นใหม่นะบางคนพบรัก นะเรื่องความรักเนี่ยนะ ยังมีวาสนาต่อกันอยู่แต่คนที่มีคู่เนี่ยนะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะกับการที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัวหรือคนในลักษณะของ ปัญหาจะเกิดในลักษณะของ การดูแลรับผิดชอบครอบครัวอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะนั้นใจเย็นๆนะเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะเรื่องความรัก นะคนมีคู่นะอาจจะปัญหาลักษณะมีบุคคลอื่นเข้ามาโดยเฉพาะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้ชีวิตครอบครัวมีปัญหากันบ้างแต่ไม่ถึงขั้น หนักนะคะต้องพยายามเข้าอกเข้าใจกันส่วนคนที่เป็นโสดนี่แน่นอนคุณมีโอกาสพบรัก นะคะคนผู้ใหญ่ใจดีด้วย นะคะหรือเป็นคนมีสีมีตำแหน่งนะหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ นะไปดูรายละเอียดความรักนะคะทำให้ต่างหากแล้วนะสำหรับ ความรักเจาะรายละเอียดนะคะ จริงๆเพื่อนกับญาติพี่น้องนี่รู้สึกดีนะช่วงนี้ นะคะ เพื่อนอาจจะเป็นเขาเรียกว่า บุญสัมพันธ์กันนะได้มาเจอกันเพื่อนนะ เพื่อนฝูงนี่ก็รักชาวสิงห์นี่ก็ออกหน้าออกตาแทนเพื่อนนะเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงอ่ะ เป็นอย่างนั้นนะชาวสิงห์เสียสละเพื่อนเอาถึงไหนถึงกัน มันเป็นอย่างนั้น เพื่อนเป็นใหญ่ก็ว่าได้นะชาวสิงห์อ่ะ เป็นอย่างนั้นนะคะชาวสิงห์ มองดูเหมือนง่ายๆนะชาวสิงห์แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ เหมือนกับไม่มีลับลมคมในกับใครอะประมาณนี้มันเลยทำให้ มีคนรักคนชอบเขาเหมือนกับโผงผางจริงจังอะอยากพูดอะไรฉันก็พูดอะไรแบบนี้ นะคะ การเดินทางนะเดี๋ยวแทรกเข้ากันนะการดู12เรือนอาจจะกระโดดไปกระโดดมาบ้างไม่ว่ากันนะคะ การเดินทางรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ อาจจะคลาดเคลื่อนหรือเดินทางไปไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการไปติดต่ออะไร ต่างๆทำให้คุณมีความรู้สึกว่าท้อแท้ผิดหวังนี่แหละเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะเลยเดือนเกิดไปจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ส่วนสุขภาพก็ถือว่า ไม่มีอะไรหนักมากนักนะหรือว่าทรงๆนะคะ นะก็พบแพทย์พบหมอนะ นะคะ ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งไม่ทรุด คนที่เป็นอยู่แล้วก็ทรงๆนะคะสำหรับ เรื่องสุขภาพของชาวสิงห์นะคะ ก็คงจะประมาณนี้ถือว่าหน้าชาวสิงห์นะคุณต้องอดทนไปเลยเดือนเกิดของคุณไปมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังมีโอกาสประสบความสำเร็จโดยเฉพาะเรื่องงานมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ งานเหมาคุณจะได้รับงานใหญ่เข้ามา งานใหญ่มันก็รวมทั้งเงินนะมีงานใหญ่เข้ามาก็ต้องมีเงินตามมานะคะ รวมทั้งเงินที่ติดต่อธุรกรรมหรือเงินจากการเสี่ยงโชคนี่ก็แล้วแต่บุญวาสนาของคน นะผู้อุปถัมภ์ก็ดีนะคะบุตรบริวารลูกหลานก็ดีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องช่วงนี้ก็รู้สึกว่าดีอยู่นะ ต่อไปคุณมีโอกาสยิ่งใหญ่นะ มีโอกาสแบบ คนที่เป็นคนที่มีระดับเล็กๆคุณก็จะเติบโตขึ้นประมาณนั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยกย่องสรรเสริญในสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเก่า นะคะรวมทั้งคนที่หางานใหม่มีโอกาสได้งานด้วยลงทุนกิจการใหม่ๆก็เหมือนกัน นะคะแม้กระทั่งความรักใหม่ นะคะมีโอกาสนะสำหรับ ชาวสิงห์ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ อย่าเคร่งเครียดกับการทำนายนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ